มาแล้วนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะ ในการ renovate บ้านหลังนี้ต้องบอกให้เลยว่าเรา renovate ให้กลับคืนสู่สภาพเดิมมากที่สุดนะครับ ตัวบ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝดนะครับขนาดประมาณ สามสิบเจ็ด ตารางวาได้เนาะซึ่งบ้านหลังนี้ซื้อมาจากกรมบังคับคดีนะครับแล้วก็บ้านหลังนี้เราทำการ renovate ไปแล้วบางส่วน ยกตัวอย่างเช่น เราทำการปรับพื้นรอบบ้านคุณผู้ชมนี่เลย พื้นรอบบ้านตรงนี้นะครับ เราทำการปรับแล้วก็โรยด้วยหินเกล็ดนะ หินเกล็ดตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่ามันเป็นหินเกล็ดที่เขานิยมไปแต่งสวนนะครับทำสวนกันเนาะอ่าช่างเราก็กำลังเก็บรอยโป๊นะครับด้วยอะคริลิกนะ ต้องบอกว่าตรงนี้รอยโป๊ต่างๆนะครับเราเก็บรอยร้าวให้หมดเลยนะครับบ้านร้าวจุดไหนเราเก็บให้ บางคนบอกว่าโหทำไมร้าวเยอะจัง จริง ๆ แล้วเนี่ยบ้านโครงการก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นแผ่น precast ส่วนมากก็จะเป็นพวกรอยต่อนะครับ อ่ามาในบ้านกันบ้างนะครับ นี่เป็นโถงชั้นหนึ่งเนาะหลังนี้นะครับทาสีภายในใหม่ทั้งหมด ทาสีฝ้าใหม่ทั้งหมดทำให้กลับคืนสู่สภาพเดิมมากที่สุดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมเป็นห่วงนั่นก็คือ นี่เลยเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์พวกนี้เนี่ยทำจากไม้อัดนะครับเป็นไม้กระดาษอัด แล้วก็ต้องบอกว่าไม้พวกนี้มันไม่ทนนะ ซึ่งมุมนี้นี่เป็นซิงค์ล้างจานมาก่อนผุแล้วเห็นไหมวิธีการแก้ไขยังไงส่วนมากแล้วเราจะทำการรื้อ top ออกนะครับแล้วก็เปลี่ยน top ใหม่เนาะทำให้อ่าวัสดุมันดีขึ้นนะมีหลายตัวเลย เอช เอ็ม อาร์ ก็กันชื้นแบบนี้ก็นิยมใช้กันนะครับตรงนี้เสริมเตาแก๊สนิดนึง hood ดูดควันใช้ได้เดี๋ยวเอาน้ำยามาขัดนะครับต่อมานะครับผมจะพาขึ้นไปบนชั้นสองนะพื้นไม้พวกนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่เลย ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าผนังพวกนี้ติดวอลเปเปอร์แล้วนะอ่ะด้านบนตรงนี้นะครับเห็นวอลเปเปอร์ยังดีอยู่ก็เลยไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับแต่ต้องบอกว่ามาตรงนี้เลยห้องพวกนี้นะครับ ก็ติดวอลเปเปอร์เช่นเดียวกัน โดยส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาอะไร เราก็จะไม่ได้ทำการแกะออกนะ แต่ตรงนี้นี่เลยรูแอร์เห็นไหมนะดังนั้นเนี่ยตรงนี้กำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะรื้อวอลเปเปอร์แล้วทาสีดีไหม ซึ่งทั้งสองห้องตรงนี้เป็นอีกห้องหนึ่งที่เรารื้อวอลเปเปอร์ออกนะครับ นี่เลย รื้อออกเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ทำการทาสีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ในการรื้อวอลเปเปอร์มันค่อนข้างยากนะ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นพื้นผิวแล้วข้างในจะเป็นกาวอีกนะครับ ดังนั้นจะต้องใช้น้ำยาลอกวอลเปเปอร์ด้วยเนาะอ่ะผนังอีกห้องหนึ่งทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย renovate ทาสีภายนอกภายในนะครับ เก็บงานปะผุร้าวต่างๆ โป๊ให้ขัดให้ทาสีใหม่ให้นะครับ พวกนี้เราก็รับ renovate เช่นเดียวกันนะครับ สนใจ renovate ติดต่อมาได้เลย